สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมพร เทียนศรี นักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม กระผมได้จัดการเรียนการสอนครับโดยใช้ความรู้จากการอบรม โครงการ PBL Using ICT นะครับ หรือการจัดการเรียนรู้ด้วยโครงการโดยใช้ ไอ ซี ที นะครับ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นั้นกระผมได้ ทำการสอนในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สาม โรงเรียนวัดจันทร์ตะวันตก มิตรภาพที่ เจ็ดสิบสาม หนึ่ง สอง สามพ่อแม่หันมา ครับในขั้นที่หนึ่งนะครับเป็นขั้นการนำเข้าสู่บทเรียนครับหรือขั้นสร้างความสนใจให้กับผู้เรียนก่อนนะครับ ในขั้นนี้นะครับ ผมได้ใช้เกมนะครับ มาเป็นตัวช่วยนะครับในการสร้างความสนใจหรือว่าดึงดูดความสนใจของผู้เรียนเนี่ยเข้ามาหาเรานะครับ ซึ่งเกมแรกเนี่ยนะครับ ชื่อว่าเกมส่งภาษากาย นะครับ เกมส่งภาษากายเนี่ยนะครับ จะเป็นเกมที่ให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับ ได้ ใช้สมาธินะครับ ใช้ ฝึกความจดจำนะครับ แล้วก็ ฝึกการส่งลักษณะท่าทาง นะครับ ส่วนในเกมที่สองนะครับ เกมที่สองเนี่ยนะครับ ถ้าผู้ชมได้เห็นนะครับ จะเป็นเกมลูกแมวหาพ่อแม่ นะครับ ในเกมนี้นะครับ เราจะให้ผู้เรียนเนี่ยสมมุติตัวเองเป็นแมว แล้วให้วิ่งไปหาพ่อแม่ของตัวเองที่มีลักษณะ สีเหมือนกัน หรือมีลักษณะ ลวดลายเหมือนกัน นะครับ ในขั้นที่สองนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เล่นเกมแล้วนะครับ นักเรียนเกิดมีความสงสัยนะครับ ขั้นนี้นะครับ ครูผู้สอนก็จะมาทำการ อธิบายนะครับ เนื้อหาที่จะทำการสอนทั้งหมด นะครับ เมื่อครูอธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา ก็จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับทำใบงาน โดยใบงานที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นใบงานรายบุคคลหรือใบงานเดี่ยว เมื่อนักเรียนเกิดปัญหานะครับ ก็ให้นักเรียนเก็บปัญหานั้นไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่านะครับในการจัดการเรียนการสอนขั้นต่อไปนะครับ ครูจะฝึกให้นักเรียนได้ใช้ การ ใช้ปฏิสัมพันธ์นะครับ ร่วมกันแก้ปัญหาระหว่างนักเรียนนะครับ ในขั้นที่สามนี้นะครับ หลังจากที่ผู้เรียนนะครับได้ทำใบงานรายบุคคลมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ครูก็จะทำการจับกลุ่มนักเรียนนะครับ เป็นกลุ่มย่อยประมาณห้ากลุ่มนะครับ หลังจากจับกลุ่มย่อยแล้วนะครับเราจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยได้ทำใบงานกลุ่ม อีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งใบงานกลุ่มนี้ครูจะเน้นนะครับให้นักเรียนนำปัญหาที่ได้จากการทำใบงานรายบุคคลเนี่ย นำเข้ามาปรึกษากับเพื่อนในกลุ่มนะครับ ในขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนที่สี่นะครับจะเป็นการนำเสนอผลจากการทำใบงานนะครับเป็นรายกลุ่ม นะครับ ซึ่งการนำเสนอเนี่ยนะครับครูผู้สอนจะให้นักเรียนได้ใช้ ไอ ซี ที เข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับในการนำเสนอผลการทำใบงานนั่นเอง นะครับซึ่งเจ้าตัว ไอ ซี ที ที่ครูสอนได้ให้นักเรียนนำมาใช้เนี่ยก็คือแท็บเล็ตที่ทุกโรงเรียนมีกันอยู่แล้วนะครับ ให้นำแท็บเล็ตนะครับมาถ่ายวิดีโอนะครับเพื่อนในกลุ่มนะครับโดยที่ให้เพื่อนในกลุ่มเนี่ยนะครับ มาเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเป็นผู้นำเสนอนะครับเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมที่เราถ่ายทอดมาจากพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายนะครับ แล้วก็แบ่งหน้าที่ให้เพื่อนเนี่ยเป็นคนถ่ายวิดีโอหนึ่งคนนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็นการวางแผนการทำงานภายในกลุ่มไปในตัวด้วย ในขั้นตอนที่ห้านะครับครูก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับนำวิดีโอของตนเองเนี่ยนะครับ มาแชร์นะครับ ร่วมแบ่งปันวิดีโอกันระหว่างกลุ่มนะครับเป็นการ แบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์กันแต่ละกลุ่มนะครับ ซึ่งเนี่ยผมจะมีตัวอย่างวิดีโอให้นะครับท่านผู้ชมได้ชมกันครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างวิดีโอที่ทางนักเรียนเนี่ยนะครับได้ ถ่ายทำกันเองนะครับโดยใช้ ไอ ซี ที ที่ทางเรียนได้ทางครูผู้สอนเนี่ยได้จัดไว้ให้นะครับ เป็นวิดีโอ
ตัวอ้วนเหมือนพ่อ สองคนต่อไปเลยครับ ตัวผอมเหมือนแม่ จมูกเหมือนพ่อ
ครับต่อไปเป็นขั้นตอนที่หกครับซึ่งเป็นขั้นตอนต่อเนื่องจากขั้นตอนที่ห้านะครับเมื่อเด็กนะครับได้แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันระหว่างกลุ่มแล้วนะครับครูผู้สอนจะเรียกทุกกลุ่มรวมกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในการเรียกรวมในครั้งนี้นะครับเป็นการ สรุปนะครับท้ายชั่วโมงนะครับว่า สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะครับในวันนี้นั้นเนี่ย นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างทุกท่านเห็นแล้วนะครับว่าการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงการนะครับหรือว่า PBL Using ไอ ซี ที ถ้าเรานำมาใช้เนี่ยนะครับ นักเรียนนะครับจะสามารถ เกิดการเรียนรู้นะครับได้ดีไม่แพ้รูปแบบการสอนใดๆ นะครับ ทั้งเด็กนะครับยังสนใจให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนของครูเป็นอย่างดี นะครับ ซึ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับเด็กจะสามารถเกิดสมรรถนะ ที่สำคัญ ที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วกระผมขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ